โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หญ้าแฝก โครงการหญ้าแฝกเป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อแก้ไขปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน แนวคิดนี้ถือเป็นเครื่องมือทางธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพและต้นทุนต่ำ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายประการ หญ้าแฝกจึงถูกเลือกนำมาใช้ในโครงการนี้ เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำในหลายพื้นที่ของประเทศไทย มีระบบรากที่แข็งแรงและยาวกว่า 3-5 เมตร สามารถหยั่งลึกลงไปในดินได้ ซึ่งในส่วนนี้ทำหน้าที่คล้ายกับกำแพงใต้ดิน ในสภาพแวดล้อมทั่วไป หญ้าแฝกเป็นพืชที่ไม่รุกราน ไม่มีการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด จึงไม่ไปแย่งพื้นที่ หรือไปรุกรานพืชอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียง เป็นพืชที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นความแห้งแล้ง ดินเค็ม ดินเปรี้ยว หรือแม้แต่แมลงศัตรูพืชก็ตาม การปลูกหญ้าแฝกทำได้โดยการนำหน่อมาปักชำ ซึ่งมีขั้นตอนไม่ยุ่งยาก และไม่ต้องการการดูแลรักษาเป็นพิเศษ ความสำคัญของหญ้าแฝก เป็นพืชที่มีลักษณะเด่นอยู่หลายประการ โดยเฉพาะทางการพัฒนาที่ดิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชดำริครอบคลุมทั้ง 3 ด้านที่สำคัญ คือ 1. การอนุรักษ์ดินและน้ำ 2. การฟื้นฟูทรัพยากรดิน 3. การรักษาสภาพแวดล้อม การฟื้นฟูทรัพยากรดิน 1. การเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุ เนื่องจากระบบรากของหญ้าแฝกค่อนข้างมากและหนาแน่น และเจริญแทรกลงไปในดิน จึงทำให้มีมวลชีวภาพสูง 2. การเพิ่มปริมาณความชื้นในดิน ในระบบที่มีการปลูกหญ้าแฝกจะพบว่า ดินที่ปลูกหญ้าแฝกนั้นเก็บความชื้นได้ยาวนานกว่าดินทั่วไป 3. การเพิ่มอัตราการระบายน้ำและอากาศ ระบบรากของหญ้าแฝกที่แพร่กระจาย มีส่วนช่วยให้ดินมีการระบายน้ำและอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น การเพิ่มกิจกรรมของจุลินทรีย์ในดิน บริเวณรากของหญ้าแฝก พบว่ามีเชื้อจุลินทรีย์อยู่มากมายหลายชนิด ส่วนใหญ่มีผลดีและช่วยดูดธาตุอาหารจากดิน ซึ่งลักษณะดังกล่าวก็เป็นประโยชน์ต่อธาตุอาหารของพืชในดินเป็นอย่างมาก ด้วยความที่หญ้าแฝกนั้น เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ง่าย เราจึงยกตัวอย่างการปลูกหญ้าแฝกมา 3 พื้นที่ 1. การปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ลาดชัน 2. การปลูกหญ้าแฝกบริเวณแหล่งน้ำ 3. การปลูกหญ้าแฝกตามไหล่ถนน การปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่ลาดชัน ควรปลูกหญ้าแฝกเป็นแถวตามแนวระดับ โดยจะใช้ระยะห่างระหว่างต้นที่ 5 เซนติเมตร สำหรับการปลูกโดยใช้ราก ระยะห่างจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตร สำหรับกล้าถุง ระยะห่างจะตามแนวดิ่งจะอยู่ที่ไม่เกิน 2 เมตร การปลูกหญ้าแฝกบริเวณแหล่งน้ำจะช่วยกักเก็บตะกอนดิน ป้องกันดินตื้นเขิน ช่วยยึดเกาะหน้าดิน ป้องกันดินพังทลาย นอกจากนั้นหญ้าแฝกยังช่วยดูดซับสารเคมีก่อนที่จะไหลลงสู่แหล่งน้ำ การปลูกหญ้าแฝกบริเวณไหล่ถนน ควรให้แถวหญ้าแฝกต่ำกว่าไหล่ถนนประมาณ 30-50 เซนติเมตร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากแนวหญ้าแฝกบังสายตาของผู้ใช้รถใช้ถนนได้ การนำหญ้าแฝกมาประยุกต์ใช้ 1. ปลูกเป็นแถวตามแนวระดับเพื่อชะลอความเร็วของน้ำไหลบ่า เป็นแนวบังคับการไถพรวน เมื่อหญ้าแฝกเจริญเติบโตและตั้งตัวดีแล้ว แถบหญ้าแฝกที่เบียดชิดกันแน่นจะเปรียบเสมือนกำแพงที่มีชีวิต ช่วยชะลอความเร็วของน้ำที่ไหลบ่า เป็นการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินไว้ ไม่ให้สูญเสียไปจากพื้นที่ 2. การปลูกหญ้าแฝกเป็นรูปวงกลม หรือครึ่งวงกลม รอบพุ่มไม้ผล หรือไม้ยืนต้น หากพื้นที่มีความลาดเท ให้ปลูกเป็นรูปครึ่งวงกลม หงายรับน้ำที่ไหลบ่าจากด้านบน 3. การปลูกหญ้าแฝกเพื่อฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม โดยจะปลูกเป็นผืนเต็มพื้นที่ ระยะปลูกห่างแต่ละหลุมประมาณ 50 คูณ 50 เซนติเมตร ส่วนของลำต้น ใบ และราก เมื่อหมดอายุหรือตายไปก็จะเป็นการเพิ่มเติมอินทรีย์วัตถุ กลายเป็นฮิวมัส และปุ๋ยให้แก่ดินในที่สุด 4. การปลูกแนวหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของฝั่งแม่น้ำโดยกระแสคลื่น นอกจากการใช้วิธีราดคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งเป็นวิธีที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูง
บางครั้งอาจจะไม่สะดวกหรือไม่สวยงามและดูขัดกับธรรมชาติ หากไม่แข็งแรงพอหรือเสียหายภายหลัง การแก้ไขซ่อมแซมอาจจะยุ่งยากมากอีกด้วย การใช้วิธีเรียงหิน แล้วปลูกหญ้าแฝกและไม้ยืนต้นในระหว่างแนวหรือซอกหิน จึงน่าจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาระยะยาว ดูร่มรื่นและกลมกลืนกับธรรมชาติ การดูแลหรือบำรุงรักษาก็ยังประหยัดและง่ายกว่าอีกด้วย